M A X.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VRZZUI ครับผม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  รายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคน 100 คนที่น่าปลวก ขอย้ำอีกครั้งนะครับ 100 คนที่น่าปลวก ใครหน้าไม่ปลวกเราไม่ให้ดู
เย้เย้เย้
เรื่องไหนที่คุณอยากรู้
เรื่องไหนที่คุณไม่มั่นใจ
เราจะเป็นคนเดินไปถาม 100 คนที่น่าปลวกให้คุณได้รู้เองครับ พบกับผมไม่ปลื้ม
และทับทิมมาริลาค่ะ
และวันนี้นะครับหัวข้อของเราเป็นอะไรน่าติดตามแค่ไหนไปดูกัน
เย้
หัวข้อในวันนี้
ยินดีด้วยคุณทั้งสองก็ได้เป็น2ใน100คนที่น่าปลวก ก็จะถามว่าสมมติไปงาน Hail Night ปีนี้แล้วแบบไปเจอผู้ชายที่เป็นไงแซ่บมาก
อยากได้เป็นของตัวเอง
อยากได้เป็นพ่อของลูกจะทำยังไงกับเขาระหว่างจะพุ่งเข้าไปอ่อยหรือจะปล่อยให้เขาจากไป
พุ่งเข้าไปอ่อยก่อน
พุ่งเข้าไปอ่อย
แต่เราต้องอ่อยแบบมีคลาสต้อง classy นิดนึงเดินเข้าไปโปรยด้วยสายตาเบาๆเราต้องสังเกต reaction ของเขาว่าตอบสนองหรือไม่
ไม่
ถ้าไม่แล้วก็สะบัดใส่ด้วยความ classy ก็เดินจากเข้าไป
พุ่งเข้าไปใส่อะแต่ต้องก่อนอื่นมันแบบว่า เราด้วยความที่หน้าตาแบบกลางๆต้องเลือกหน้าตาก่อนถ้าหน้าตาผ่านสอยขึ้นห้อง
โอ้ยนี่ขอ3คำที่จะไปปล่อยสายตาอย่าง classy
ฟีดกันปะฟีดกันปะ
แตกในปาก
โอ้ย
ลูกเล่นไปกินลูกอมกัน
ไดโนไม้อะไรแบบนี้
พุ่งเข้าไปอ่อยค่ะ
พุ่งเข้าไปอ่อยต่อยดี
เอาแบบว่าเสน่ห์ตกอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเข้าใส่
หล่น
โอ้เลือดในหลุดและหลงลงไป
เสร็จแน่ เสร็จหนูแน่ ปล่อยเขาจากไปค่ะ
ทำไมถึงปล่อยเขาจาก
คู่กันแล้วไม่แพ้กันหรอก ก็คงจะปล่อยอะค่ะ พุ่งเข้าไปอ่อยเลยค่ะพุ่งเข้าไปอ่อยนะคะ แล้วก็พูดว่าเอากูป้า
เอากู
ทำหน้าได้ปะเอากูป้า
ไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นค่อยปล่อยเขาจากไป จีบเราเหอะ
จีบเรา
ปล่อยเขาไปค่ะไม่ปล่อยอ่ะ
เขาไปใส่เลยละกัน
ใส่อะไร
โอ้ยต้องถามอีกเหรอ แหม
บีบเลยแล้วกัน
เอาขยายความบีบตรงไหน
บีบมือไง
บีบมือใส่บีบ
ถอดเลยแล้วกัน
ถอด
ใจไปให้เขา
โอ้ยถ้าจะหลอกขอสามคำ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน
วิตตะ
ฐาน ฐานเลยพวกเนี้ยวิท
ปล่อยเขาจากไป
ไม่น่าเชื่อ
เป็นคนเรียบร้อยเป็นกุลสตรีไทยแบบไป Hail Night ก็จะมีหน้าร้อยมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
จะมีร้อยมาลัยสามคำ
สักดอกได้ไหมคะ
คือก็ปล่อยอ่ะ กาขนาดนั้น ปล่อย เดี๋ยวคอยไปจับมาไหมอ่ะ แล้วเจอกันนะ
เจอกันนะ
พุ่งเข้าไปอ่อย แล้วก็เดินเข้าไปใช่ปะก็ถ้าเขาหล่อจริงแล้วก็ขอจับเลยอ่ะ
จับอะไร จับอะไร
จับแขนจ้า
แขน
สวัสดีเราว่างนะจีบได้
เอาสามคำให้ผู้ชายแซ่บคนนี้ที่จะไปจับเขาหน่อยไปจับเขา
ห่างขารอ
ขาเรา
ก็ พุ่งเลยครับพุ่งเข้าไป
อะไร
พุ่งไปทั้งตัว
ไปทั้งตัว
เกิดมาทั้งทีใช่ไหมต้องลุยลุย
แล้วคนไหน
ปล่อยจากไปดีกว่า
ทำไมอ่ะผู้หญิงที่จะพุ่งใส่
เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับนี่แล้วกัน
สวัสดีค่ะ
พุ่งเข้าไปอ่อยครับ
พุ่งเข้าไป
อ่อยเลยอ่ะแล้วอ่อยอ่อยไง
อ่อยอ่ะก็ พุ่งเข้าไปอ่อย
เฮ้ย
อ่อย
อ่อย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 เดี๋ยวค่อยเข้าไป กระดุมเสื้อหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระดุมใครเราหรือเขา
กระดุมเรากระดุมเรา โชว์กล้ามหน่อย
มีปะ มันคืออะไรวะ
มันเด็ดมากครับ
มันเด็ดมากได้แค่เบอร์เขาเด็ดแล้วอ่ะ
นี่แหละ พุ่งเข้าไปอ่อยครับทำตาซึ้ง
ๆสามคำสำหรับผู้หญิงคนนี้
ๆขอเสียบที
ขอเสียบที
ก็แบบว่าอย่างเรานี่เลิศเลิศใช่ไหมคะสวยเลิศเราอยากพุ่งเข้าไปอะไรอย่างงี้มันจะน่ากลัวไปเราก็ต้องเดินอ่อยอ่อยอ่อยแบบเฉียดตัวบ้างนิดนึงอะไรอย่างงี้ มารยาเท่าไหร่จัดไปแบบนี้ ไม่อ่อยค่ะ
เดี๋ยว
ก็แบบ อาจจะแบบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เสื้อหลุดเสื้อหลุดอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยเขาจากไป ไม่ไหวแล้วแต่ต้องปล่อยอ่ะเป็น ปล่อยให้เขาจากไป ไปซะเถอะ
ทำให้กับผู้หญิงคนนี้เลยครับที่จะไปสร้างความสัมพันธ์ เกินครับเกินไม่เป็นไรการเรียนรู้การสร้างสรรค์การพัฒนาเย้
ก็คงต้องปล่อยเขาไป เรียบร้อยน่ารัก
หล่อมากๆเลย
ก็เสียดายนะแต่ว่ามีแฟนแล้วอ่ะ
พุ่งครับพุ่งเข้าไปอ่อยพุ่งเข้าไปอ่อย
สังเกตสายตาสังเกตสายตา
เจอทั้งทีใช่ไหมก็ต้องแบบพุ่งเข้าไปอ่อยหน่อย
แล้วอ่อยไง
กดกระดุมกระดุมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขายังไม่สน
แบบว่าเดินเดินเข้าไปขอเบอร์เลย
โอเคขอสามคำสามคำ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
อ่อยได้ปะ
แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน
อ่อยได้ปะ
มีสามคำที่จะให้ผู้หญิงที่นี่จะไปอ่อยนะ
อย่าให้เจอ
สังเกตสายตา
พุ่งเข้าไปอ่อยครับ
พุ่งเข้าไปอ่อย
เฉียดตัดไปตัดมายิ้มให้บ้าง
เขาไม่เห็น
เขาก็ชนไปเลย
ชนแล้วสำหรับคนที่จะไปชนเขาล้ม
คบกันปะคบกันปะ
กระโดดขี่คอเลยจ้าขี่คอแล้วเดี๋ยวก็
ค่อย
ๆไปอย่างอื่นต่อ
คน
ทำให้คนที่จะไปขี่เขาอะมึงแซ่บเวอร์
มึงแซ่บเวอร์
โอ้ยต้องให้เขามาจีบเราให้เขามาจีบเรา ถ้าเขารักเราก็เห็นเราสวยก็ต้องมาจีบเราเรื่องอะไรเราจะไปจีบเขาเสียศักดิ์ศรีผู้หญิงหมดสิ
ผู้หญิงไทยยกใหม่
ใช่มหิดลนะต้องมหิดลนะต้องรักษาชื่อเสียงมหิดลนะลูก เธอต้องมาจีบฉันนะ
จีบฉันนะ
เราก็เดินเข้าไปก็ สะกิดเขานิดนึง พูดเสียงหล่อๆเธอแบบว่าเธออะ น่ารักอะ ในงาน Hail Night นะครับเพื่อนๆมันเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิต ครั้งหนึ่งคุณต้องมาถ้าคุณไม่มาคือตายตามไม่หลับแน่นอนฟันธง
ก็แบบเดินไปเลยแล้วก็ขอเบอร์ถามว่ามีแฟนหรือยังผู้ชายน้อยเอาเลย
แฟนหรือยัง
คันหูจังเนี่ย
คันหูจัง
ปล่อยให้เขาจากไป
ขอสามค
เสียใจด้วย
ำที่ตกลงใครเลงใครกันแน่ก็พุ่งดีกว่าพุ่งดีกว่า ชื่อก่อน แล้วก็ดูว่าเขามากับใครก็ถ้ามีแฟนแล้วก็ไปกลับครับถ้าไม่มีก็ชวนไปเดินด้วยเลยชวนไปตามแบบ น่ารักมากครับ
เธอ พุ่งเข้าไปอ่อยอะยังไงก็ได้อะตัวไม่ต้องรั่วก็พอเข้าไปคุยกับเขาเลยฮะคุยเลยอ่อยอะของเข้าไปคุยเลยฮะ
ก็ต้องปล่อยอ่ะเพราะถ้าเกิดไปกับมันเนี่ยไม่ปล่อยไม่ได้
เพราะว่ามันจะ
ผมรู้ว่ามัน
จะได้ไปกินก่อน
ถ้าจะไปคือต้องไม่ไปกับมัน
นี่ขอสามค
เดี๋ยวคุณโดน
ำเดี๋ยวคุณโดนอะ
ก็ต้องพุ่งเข้าไปอ่อย
พุ่งเข้าไปอ่อย
เจอครั้งเดียวเราต้องรีบเข้าไป เดินเข้าไปชนแล้วก็แบบ โทษค่ะอะไรแบบนี้ว่าชักชวนเข้าบ้านสิ
โอ้ยน่าจะ
ปล่อยสิคะ ทำไมจะต้องไปอ่อยเรียกเขาต้องเข้าหาฉันเพราะฉันน่ะสวย
แค่
อยากคือปล่อยไปก่อนแล้วก็ดึงกลับมาอย่างรวดเร็วดึงมาแล้วก็
ปึ๊บแล้วป้าบเลยป้าบป้าบ
ให้คนนั้น
ขึ้นห้องกัน สวยแบบนี้ค่ะ แต่ก็ได้ปะ
ได้
ไปด้วยนะ
ไปด้วยนะก็จะ threesome เหรอ ก็คือถ้าสมมติคุณทั้งสองคนไปงาน Hail Night ปีนี้แล้วแบบ แวะไปเฮ้ยแบบ
คนนี้หล่อมากอ่ะ
หล่อ
หล่อมากแบบอยากเป็นสไตล์อ่ะ
ณเดชน์อ่ะณเดชน์อ่ะน้องณเดชน์อ่ะ
แบบณเดชน์ชิดซ้ายอ่ะ
แล้วแบบคุณจะเข้าไปทำอะไรกับเขาครับระหว่างจะพุ่งเข้าไปอ่อยหรือว่าปล่อยให้เขาจากไป
ไม่อ่อย เสียดายนะแต่เราคิดว่าเขาต้องมาอ่อยเราอะ พุ่งเข้าไปอ่อย
พุ่งเข้าไปอ่อยขอสามคำให้ผู้ชายที่ปล่อยเขาไปหน่อยสิ
ฉันไม่อ่อย
ฉันไม่อ่อย
ฉันมาค่ะ
รับหน้าค่ะ
กูจะเอาไม่ต้องคิดอะพุ่งเข้าไปอ่อย
พุ่งเข้าไปอ่อย
เข้าไปเต้นสูสี
อุ้ยตูเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มสีออก ทำไงต่อ
เราก็สีเข้า
สีเข้า
เข้าไปอ่อยดีถามได้เข้าไปชวนอะไรอย่างเงี้ยแบบกระแสนิดนึงอยากได้ค่ะ
อยากได้ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ก็ต้องพุ่งเข้าไปอ่อยสิคะ จะปล่อยไปได้ไงปล่อยไม่ได้ตอนนี้ค่ะใช้ความมั่นใจค่ะความสวยค่ะอ่อยได้ แซ่บมาก
ผู้หญิงที่มาโป๊ย
ขาวสวยป่วยเอ็กต้องเป็นทุกอย่างอ่ะ
ทำอะไรกับเขาระหว่างพุ่งเข้าไปอ่อยหรือว่าปล่อยเธอจากไป
อ่อยอ่อย จริงๆก็ไม่ต้องอ่อยนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามา
หล่อเลือกได้หล่อเลือกได้
นั้นขอสามคำให้สาวเซ็กคนนั้นหน่อยดิจะพูดว่าอะไร
ไม่ รอดแน่เธอบึ้มมาก
เธอบึ้มมาก
ปล่อยเขาจะไปดีกว่า เขาจากไปก่อนเพราะว่า ต้องมี target ของเราอยู่แล้ว
อ๋อคือมีแล้ว
ก็คงจะต้องปล่อยไปเพราะว่ากินมาแล้วกินแล้วจริงๆพอ
โอยไปอ่ะ
รัก target จ้า
อิ่มแล้วค่ะ
อย่าแอบอย่าแอบ
พุ่งเข้าไปอ่อย
พุ่งเข้าไปอ่อยเลยนะ
คำตอบมันก็แน่อยู่แล้วอะ
แน่อยู่แล้วคือ
มันก็ต้องพุ่งเข้าไปอ่อย โอกาสเดียวในชีวิตนะคะส่วนเราป้า หน้าอ่อยอ่ะ
พุ่งเข้าไปอ่อยพุ่งเข้าไปอ่อย
พุ่งเข้าไปอ่อย
เขาไปทักนี่ก็ต้อง
ไปทักอันนั้นขอสามคำให้ชีคนนั้น
เราแมนนะเราแมนนะ
เข้าไปอ่อยสิคะ
เข้าไปอ่อย
เราไม่เข้าไปดีกว่า ก็แบบเข้าไปบอกว่า เราชอบ
ถ้าเขาสนใจก็ต่อเลยใช่ปะ
อ่อยแล้วก็ปล่อยไปดีละลากเลยไม่ต้อง ก็แบบเดินไป สามีหนูอย่างเงี้ย เธอ โอ๊ยหลังจากลาก สุดยอดอ่ะ พุ่งเข้าไปอ่อยค่ะ
โอ้แพ้เพราะเขาเห็นแล้ว
ต้องตกหลุมรักเรา
โอ้
เธอขอเราแต่งงาน
ก็แบบว่าเดี่ยวแทน
แบบว่า
ไปอ่อยเหมือนเดิม
ก็มีสาวคำที่อยากบอกเขาว่าเสร็จกูแน่เสร็จกูแน่แค่จะบอกว่าอยากทิ้งตัวอยากทิ้งตัว
ก็จะถามว่าสมมติไปเจอผู้หญิงแบบเซ็กอะเขาเซ็กพุ่งเข้าไปอ่อย
ไม่น่า
เข้าไปอ่อยเลยครับ
เข้าไปอ่อยครับ
เข้าไปอ่อยครับ
เดินไปชนอุ้ยเธอมีเบอร์ป่ะ
ขอสามคำให้ผู้หญิงเซ็กคนนั้นหน่อย
คืนนี้ไหมจัดหนักเลย
จัดหนักนะ
เจ็บดีดิ เจ็บดีดิ
ถ้าเป็นลุงจ๋าก็พุ่งเข้าไปอ่อยเลย ไปคุยเลยไปชมก่อนเนาะ สวยจังเลยวันนี้
คือแบบใช่เลยใช่ไหมเซ็กซี่เลยใช่ไหม ก็ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องพุ่งเข้าไปอ่อยชื่ออะไรมีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปอ่อยปุ๊บเขาบอกมีแฟนเลย
เอาเขาไปแทนไหม
มีแฟนแล้วทำไงอ่ะไม่สน
ไม่เป็นไรแล้ว เราต้องมีเราไว้คนหนึ่งก็ได้
ปล่อยให้จับไป
ปล่อยเหรอต้องใช่
ชอบแบบ เล็กๆหน่อย เล็กๆหน่อย
นมปักเขา
นมผัก
เล็กกูพุ่ง
เล็กกู
เล็กกูพุ่ง
เล็กกู เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคนส่วนใหญ่ต้องเลือกพุ่งเข้าไปอ่อย
เซ็งอะเซ็งอะ
ก็รู้กันไปแล้วนะว่าเด็กมหิดลส่วนใหญ่เป็นยังไงก็เลือกที่จะพุ่งเข้าไปอ่อย ก็ไปสนุกกันได้นะครับที่งาน Hail Night ไปหาเหยื่อเล็งๆไว้แล้วก็พุ่งเข้าไปอ่อยได้เลย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนที่ไหนอะไรกี่
งาน Hail Night ก็จัดนะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2555 ที่สนาม NR งานเริ่มกี่โมงอ่ะ6 โมง 6 โมงเย็นอย่าลืมไปเจอนะครับ แล้วก็ไปเจอพวกเราบ้านเจ็ดเจ วันนี้ก็พวกเราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ก็เจอพวกเราใหม่ถ้าเกิดว่า
ยังมีชีวิตอยู่
โอเคครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งบัตร Hail Night และ ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวหัวป่าไข่เจียวธรรมดาม้ายังไม่แดก <laughs> โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ